สวัสดีค่ะ วันนี้ยายป้าพาเพลินพามาชมดอกโมก ดอกโมกออกดอกเต็มเลยค่ะ หลังจากที่ ลดน้ำฮอร์โมน ลดฮอร์โมนนมสด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ แล้วก็สวยงามหอม กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นมันติดอยู่กับต้น ดอกเข็มสีขาวค่ะ มันแน่นกันแล้วมันถ่ายลำบากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ถ่ายช้าๆกันแล้วกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยากให้เห็นความสวยของ ดอกโมกนะคะ สวยงามหอมสดชื่นออกเต็มเลยค่ะ ออกเต็มเลย ออกเต็มเลยหอมมากนะคะ ยืนถ่ายไปนี่ก็หอมไปค่ะ ไม่รู้จะถ่ายแบบไหนนะคะเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย ถ่ายไกลๆไม่ได้ค่ะ มันมองไม่เห็น ออกเป็นพวงๆเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ บางดอกก็ยังไม่ บานเต็มที่ ส่วนช่อนี้นะคะ บานเต็มที่ค่ะ บานเต็มที่นะคะ เยอะๆเลย เยอะเลยค่ะ ถ่าย ยังไงดี สวยงามมากๆค่ะ หอมยืนอยู่ที่นี่นะคะ ยืนถ่ายอยู่ที่นี่หอมมากๆค่ะ โอ้ย จะถ่ายไงดี เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พยายามถ่ายให้ดูสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นถนัดไหม แล้วก็จะมีแมลงต่างๆ บินตอมเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ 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 ก็จะมี นกมีแมลงบินมาตอมนะคะ ทั้งมดก็ไม่เว้นค่ะ เพราะวันก่อนฝนตกนะคะ มด นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกโมกสวยๆค่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ ต้องแหวก ต้นเข็มค่ะ แหวกต้นเข็มค่ะเพื่อนๆ แหวกต้นเข็มเพื่อให้เห็นชัดๆค่ะ มุมนี้ก็เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะ <laughs> มันเบียดกันอยู่กับต้นเข็มค่ะเพื่อนๆ แล้วมันแน่นมันถ่ายไม่ถนัดนะคะ นี่นะคะ ถ่ายอย่างนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ชมความสวยความงามของดอกโมกต้นโมกไม้มงคลนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ถ้าท่านใดที่มายืนอยู่ใกล้ๆต้นโมกเนี่ย จะได้กลิ่นความหอมมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันเห็นหมดนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ